สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ วันนี้พามาดูสวนอีกแล้วนะคะ มาดูลูกชายว่าจะเลี้ยงอึ่งนี่แล้วเนาะฝนก็ไม่ตกสักที ว่าจะทำตรงนี้เป็นที่เพาะเนาะ ที่เพาะลูกอึ่งแล้วก็จะขุดเจาะ นะคะ เพื่อจะเป็นการเพาะเนาะตรงนี้จะเป็น บ่อเลี้ยงปลานะคะบ่อเลี้ยงปลา ต่อไปนี้ก็จะเป็นบ่อเพาะลูกอึ่ง เลี้ยงแล้วต่อไปนี้เนาะ เพราะว่าผักหวานมันหมดหน้าแล้วผักหวานเยอะอยู่แต่มันไม่มีใครอยากกินแล้วไป นี่นะคะ ทำเป็นรั้วเป็นแถวแบบนี้แล้ว รอบด้านนะคะทำเป็นรอบด้านแล้ว รอบไปตรงนู้นแล้วก็มี มีน้ำมีอะไร เดี๋ยวเราลงไปหา หาดู อะไรอีก ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะคะสวนนี้ เพราะว่าผักหวานก็ หมดหน้ามันแล้วไม่มีใครอยากกินแล้ว เดี๋ยวเราลงไปส่องดูอะไรเนาะ หาดูก่อนว่ามันจะมีหรือเปล่า ออกหรือยัง โอ้ ว่าฝนยังไม่ตกเนาะแห้งแล้ง ออกตาตุ่มตาเต่า หน่อไผ่กิมซุงนะคะ ปลูกไว้ปลูกไว้แถวแถวนี้แหละ ต้นใหญ่ๆแบบนี้มันยังไม่เกิดนะคะยังไม่ออก เราต้องไปหา ไปหา ที่ปลูกไว้ นี่นะคะ เป็นลำห้วยแต่ไม่มีน้ำ น้ำยังไม่มีเพราะว่าฝน เพิ่งตก พา เอฟ ซี ไปเลาะเลาะหา ตามลำห้วยนี่แหละ ไผ่กิมซุง อยากจะได้หน่อนางดินนะคะแต่มันจะได้หรือเปล่าเนาะ นี่ก็จะปลูกต้นนะคะ ปาล์มน้ำมัน ปลูกต้นปาล์มน้ำมัน ไปหาดู มีอยู่บ่เนาะหน่อไม้ มีแต่มันจะสั้นสั้นอยู่แล้วเนาะ หน่อไม้ไผ่กิมซุง ปลูกไว้แถวๆนี้ ตามลำห้วยนะคะ ห้วยน้องคลองบึง มาตรงนี้ก่อน ปุตะปิก็สั้นๆอยู่นะคะ แกงได้บ่ มีแต่หน่อเล็กๆเนาะ ก็จะแกงได้บ่ ยังสั้นๆอยู่ หาหน่อไม้นะคะไปแกงจะได้อยู่บ่ มันสั้นเนาะ มันยังไม่ใหญ่นะคะ มันสั้นเนาะตัวปุ๊ปิอยู่ ยังไม่ยาว มันเป็นแบบนี้เนาะ หน่อไม้ก็แกงเป็นอยู่บ่แบบนี้ งอยหัวงอยหัวแงอยู่แบบนี้เนาะมันไม่เหมือน นี่ก็หน่อไม้นะคะแต่มัน ไม่สวยไม่สวย นี่ก็หน่อไม้นะคะแต่เป็นเป็นแบบนี้ สาวปานจะแกงได้อยู่บ่นะ มันสั้นๆแบบนี้เด้อนี่เนาะ กำลัง เริ่มออก เริ่มออกเริ่มออกเขียวๆนี่ก็จะแกงเป็นบ่อ ก็อ่อนอยู่แต่ว่าจะแกงเป็นบ่ มันเป็นหน่อไม้อยู่นะคะแต่มัน จะแกงเป็นบ่ <laughs> ขนมไม้ ทำไมเป็นแบบนี้เนาะ มันไม่มีดินมาใส่เนาะ ถ้าขุดดินมาใส่มันก็จะ นั่นอยู่ ไม่ได้ถมดินเนาะ ไม่ได้ถม ดินมาใส่ให้มัน ออกก่อนเนาะ ออกเยอะอยู่แต่มันน้อยเนาะ เป็นหน่อสั้นๆแบบนี้ เอาดินถมไว้ก่อน มันบ่สวย หน่อไม้หน่อไม้ ขุดก่อนขุดก่อน ขุดหน่อไม้ก่อนนะคะ เอฟ ซี โอ้ยมันก็ยังสั้นๆอยู่ทุกกอนั่นแหละเนาะ มาขุดหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี กินได้อยู่บ่เนี่ย เป็นอะไรแบบนี้ นี่อ่อนอยู่ ขุดดินถมก่อนเนาะ ได้เท่านี้ <laughs> หน่อไม้ มันไม่เยอะเนาะ ไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปหาดู อันนี้มันยาวแล้ว เพิ่งปลูกเพิ่งปลูก เป็นกอใหญ่ๆนี่มันไม่ออก น่าจะออกกอใหญ่ๆนี่เนาะ กอใหญ่ๆนี่มันไม่มี มันน่าจะมีแถวๆนี้ มีอยู่นะคะ เอฟ ซี แต่มันยังน้อยอยู่ มดก็เต็ม มดก็เต็มอยู่ นี่เนาะ อ่อนๆอยู่เนาะ เอฟ ซี ออกเยอะอยู่ แต่มันยังสั้นๆอยู่ แต่หน่อไม้มันเป็นแบบนี้ ยังไม่ชุ่มไม่ชื้น เท่านี้ก็คงจะพอแล้วล่ะเนาะ ว่ามันยังไม่ออกเยอะ น่าจะออกแล้วแถวๆนี้ ออกแล้วแต่มันยังไม่ยาวนะคะ เอฟ ซี ยังไม่ยาวยังไม่ยาว ถ้ามันยาวแล้วมันก็คงจะออกเยอะอยู่ กำลังเป็นตา ตาตุ่มตาแตกอยู่ มันก็เป็นหน่ออยู่แต่มันหน่อเล็กๆเนาะ ใบไม้มันก็เยอะ กำลังออก เดี๋ยวคงจะมีเยอะแล้ว ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว โอ้ ได้แล้วนะคะ เอฟ ซี พอแล้วล่ะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะมาหาหน่อไม้นะคะ ได้แล้วพอแล้วเนาะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องเจ้ยจำปาดงด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ